ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาเจอกันทุกๆวันอย่างนี้เอาความรู้เอาสิ่งต่างๆดีๆมาให้อย่างวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาพูดให้ ได้รับฟังกัน
ครับ
ครับ
ในฐานะที่เราทำรายการครัวคุณต๋อยสิ่งที่เราเกี่ยวข้องด้วยแน่ๆอย่างหนึ่งซึ่งมันพลาดไม่ได้เลย
ครับ
คือเขียง
เขียง
เขียง
ทำครัวต้องมีอยู่แล้ว
ใช่ไหม เขียงที่ดีที่สุดของไทยนะของไทยนะของไทยเขียงที่ดีที่สุดของไทยต้องทำด้วยไม้อะไร
มะขาม
เออ มะขามนะ
มะขามเท่านั้น
มะขามเทศได้ไหม
มะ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 ขามอย่างเดียวครับไม่ไม่ใช่มะขามเทศครับ
มะขามเทศไม่ได้ต้อง
เขียงที่ดีที่สุดอยู่ภาคไหนรู้ไหมครับ
ภาคไหน
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับผม
อันนี้อันนี้
เออเออนี่ไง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 แอคด้วยแอคแอคแอคแก้วหกคุณผู้ชมแอคแก้วหกเลย
นั่นท่านผู้ชมดูดิครับน้ำเนิ้มหกถ้วยหมดแอคเยอะฮะแอคเยอะไปเขาเรียกแอคเยอะไป
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
โอ้โห มันมุกดีแค่นี้เองทำมันแอคขนาดนี้เขียงที่ดีสุดเมืองไทยนะเมืองไทยของเราใช้มะขามไม้มะขามทำนะครับแต่วันนี้จะมีเรื่องราวดีๆของเขียงเวลาใช้ไปแล้วเกิดมันสกปรกมันมันมีกลิ่นคาวมันมีอะไรต่างๆอยู่ต้องทำยังไง
ครับ ล้างเขียง
ล้างเขียงอย่างไรแต่อันนี้มาเรื่องนี้ก่อนนะครับครับเดี๋ยวระหว่างที่เรากำลังอ่านจดหมายกันอยู่ไอ้นั่นเช็ดโต๊ะอยู่นะครับเช็ดโต๊ะอยู่นะครับครับผม
อ่า มาก่อนเลยครับ สวัสดีครับ กำลังเช็ดโต๊ะกำลังเช็ดโต๊ะปล่อยมันปล่อยมันฮะปล่อยมันครับคุณผู้ชม
ขอโทษครับ
มันเลอะเทอะจริงๆไม่ใช่
สวัสดีครับเลอะเทอะมากๆสวัสดีครับผมกำลังนั่งกินข้าวแกงอย่างอร่อยอร่อยอยู่ในปั๊ม
ครับ ครับ
อยู่ดีๆก็มีนักเลง
เอา
ขี่มอไซค์ซ้อนสามมาจอดหน้าร้าน
อืม
นักเลงหน้าตางท่าทางแบบผู้ร้ายในหนังเลยครับ
เออ
เดินเข้ามาในร้านนักเลงคนที่หนึ่ง เขี่ยบุหรี่ใส่จานข้าวผม
โอ้โหอันนี้แรงไป
โอ้โห
เออ
ไหม
แล้วไปเดินไปนั่งโต๊ะด้านใน นักเลงที่สองเดินมาหยิบแก้วน้ำผมดื่ม
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
แล้วก็เททิ้ง แล้วก็เดินไปข้างใน
เออ
นักเลงคนที่สาม เตะขาเก้าอี้ผม
เฮ้ย
ผมก็หันไปมองหน้าก็ถามมีอะไรไม่รู้
โอ้โห
ผมก็รีบจ่ายเงิน แบบเงียบๆแล้วก็เดินออกไป
โอ้โห เออดีแล้วอย่าอย่าอย่าเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือ
นักเลงคนที่หนึ่ง ใช่นักเลงคนที่หนึ่ง เออเธอเอ้ยคิดว่าแน่ <laughs> หัวเราะเยาะผม
เราจะ
สักพักหนึ่งพนักงานก็บอกว่าแน่ไม่แน่ไม่รู้ค่ะแต่เขาเพิ่งขี่มอเตอร์ไซค์พวกพี่ออกไปแล้วล่ะ
อ้าวแน่กว่า แน่กว่าสมน้ำหน้าเลยแต่นี่อยู่กันที่ร้านเลยสามคนไม่มีมอเตอร์ไซค์
เดินกลับเดินกลับ
อุ้ยอย่าไปทำเลยเดี๋ยวนี้นะคนเรานะบางทีนะ ระบายความเครียดออกระบายความเครียดออกโดยการที่ไประบายกับผู้อื่น
ครับ
อันนี้ไม่ดีเนาะ
ไม่ดีครับ
ไม่ดีนะระบายความเครียดออกโดยการที่หายใจออกหายใจออกหรือทำอะไรที่มันโน่นนี่นั่นนี่ดีกว่า
ใช่ครับ
ดีกว่าไปทำอะไรแบบนั้น
ผมว่าเวลาโมโหมากๆระบายออกด้วยวิธีนี้ดีกว่าเอาเขียงไปล้าง
เฮ้ย
เอาเขียงไปล้าง
เอาขนาดนั้นเลยเหรอเอามาดูเทคนิคการล้างเขียง
ครับผมเขียงเนี่ยบางทีเนี่ยเราทำแล้วมันจะมีกลิ่นคาวใช่ไหมครับวันนี้จะมีสองวิธีนะฮะมีสองวิธีวิธีที่หนึ่งเนี่ยก็คือเราจะใช้ยาสีฟันครับ
เนี่ยอันนี้ผมไม่เคยเห็น
บีบยาสีฟันนะครับคุณโกะบีบยาสีฟันเนี่ยให้ทั่วเขียงเลย
นี่ฮะ
แล้วก็วางทิ้งไว้สักพักครับ
เอาอันเล็กก็ได้อันเล็ก
อันนี้ล่ะ
อ๋ออันละ นี่ฮะ
เราบีบไปทั่วเขียงเลยนะครับ แล้วก็วางทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้เป็นแบบยาสีฟันเนี่ยมันเกาะอยู่บนผิวเขียงเนี่ย
พอแล้วมึงพอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะ
แล้วจากนั้นก็ โอ้โห
เยอะเออพอพอแล้วโอ้โห
โอ้โห นี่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 
อ๋ออ๋อนี่นี่แล้วก็ทาอย่างนี้
อย่างนี้นะ
ท้ายทั่วเลยครับท้ายทั่วเลยครับ
คือเขียงมันมีกลิ่นคาวไงบางทีเราไปใช้หั่นเนื้อหั่นหมูแต่
ใช่
ใช่ครับ
เขียงอันนี้ไม่ใช่นะฮะแต่บังเอิญนี่เป็นตัวอย่างให้ดูว่า
ตัวอย่างตัวอย่าง
ทำให้ดูทำให้ดูทำให้ดู
ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
เขาบอกว่าอันนี้วิธีการก็คือมิ้นท์เนี่ยจะทำให้ตัวมิ้นท์ที่อยู่ใน
ในยาสีฟัน
คือ ในยาสีฟันเนี่ยจะทำให้หมดกลิ่นคาวครับ
ใช่ใช่
อ่า
นะครับสารนึง
แล้วทิ้งไว้แห้งนะ
<coughs> คืออันนึงที่ผมไม่เข้าใจเลยคืออย่างนี้ใช้ยาสีฟันเพราะในยาสีฟันมีมิ้นท์ถูกไหม
มีมิ้นท์ครับ
แล้วทำไมไม่ใช้ใบมิ้นท์ไปเลยอ่ะ
ไม่เพราะว่ามันมีสารบางอย่างที่อยู่ในในยาสีฟันนะช่วยขจัดคราบออกไปได้ด้วย
ยาสีฟัน อ่ะ
อ
ครับ
อันนี้เราจะเรา
เป็นแบบนั้น
๋อ
วางวางไว้แห้ง
คือมันยังขจัดพวกคลักพวกอะไรที่มันติดฟันเราได้
ใช่ครับใช่ครับ
ก็น่าจะไปขจัดแล้วก็ไปวางไว้ยังไง
พักไว้ก่อนพักไว้ก่อนพักไว้ก่อนมาดูวิธีที่สอง
พักไว้ก่อนอ่ะแล้ววิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง
โรยเกลือครับคุณโก้ครับ
ครับ
นี่
เอาเขียงนะครับนี่แล้วก็โรยเกลือให้ทั่ว
นี่ครับ
มา
แต่นี้เป็นเขียงเล็กแล้วอันนี้เป็นเขียงเล็ก
ดูนะฮะ
วิธีที่สองนะครับโรยเกลือให้ทั่วเขียงเลยนะครับ
อืม
นี่พอโรยเกลือทั่วเขียงเสร็จปุ๊บจากนั้นเนี่ยเราจะใช้มะนาวเนี่ยผ่าครึ่งครับแล้วก็ขัดวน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 ให้ทั่วเขียงแล้วจากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณสักห้าถึงสิบนาทีครับ
อื
เนี่ยครับมะนาวอย่างนี้นะฮะ
ม อืม
นี่นี่นี่
เวลามะนาวโดนเกลืออย่างเงี้ยนะฮะ
นี่
นะฮะ
นี่
นี่ โอ้เขาไม่ได้ให้เรากินครับคุณโก้ครับเขาให้เราเอาไปขัดเขียง
มันกินมันกินทุกอย่างจริง แม้กระทั่งมะนาวที่ก็มาขัดเขียงยังเอาไปกิน
โอ้มะนาวอ่ะ โอ้โห
นี่นะฮะคือว่าเอาเกลือโรยเอามะนาวเนี่ยผ่าครึ่งเนี่ยแล้วก็ขัดอย่างนี้
ใช่ครับขัดให้ทั่วเขียงเลยครับจากนั้นเนี่ยพอเราเอามะนาวขัดทั่วเขียงแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับแล้วก็สุดท้ายก็มาขูดเอาคราบสกปรกออกครับ
พวกคาวพวกอะไรออก
หรือว่าราดด้วยน้ำร้อนก็ได้หรือใช้ฟองน้ำขัดให้สะอาด
เนี่ยฮะ อย่างเงี้ยน้ำอุ่น
นี่นี่น้ำอุ่นอันนี้อุ่น
โอ้โห มันหนักไปทางร้อนด้วย
เนี่ยครับพอนั่นเสร็จปุ๊บ
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้โอเค อันนี้อุณหภูมิอาบเลยอุณนี้อุณหภูมิกำลังอาบเลยโอ้โห
ใช่ เอาทานโทษครับอันนี้น้ำล้างเขียงหรือออนเซ็นครับเนี่ย
เออออนเซ็นชัดๆอันนี้มันออน
หนักแล้วหนักไปแล้ว
อันนี้ออนเซ็นจริงๆโอ้ย
โอ้
เฮ้ยแต่ผมเก่งเรื่องความร้อนไงผมสบาย
เอออันนี้พอละอันนี้ครับอ่าอันนี้ไม่ไหว
จริงป่ะ
จริง
ไอ้ไหนลองดิ เวลาผมไปออนเซ็นผมก็จะเอาที่ร้อนมากๆเอ้ยผมได้เห็นป่ะ
คุณผู้ชมครับทั้ง
เออเรื่องร้อนนี่
อ๋ออุ้ยอาทำได้ทนได้อะครับอ่ะ
สองวิ
ได้ได้
งั้นงั้นล้างเขียงด้วย
โอ้ไม่น่าเลยไม่น่าเลยแล้วก็ล้างเนี่ยท่านผู้ชม
เนี่ยทั้งสองวิธีนี้ต้องล้างออกด้วยน้ำอุ่นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับขัดให้
เออ ใช่
อ่ะ
มันทะมัดทะแมงหน่อยขัดให้มันแบบทะมัดทะแมง
โอ้
ขัดดีๆครับขัดดีๆ
นิดนึง
ครับครับ
ขัดดี
โอเค
ครับครับ
ๆ
ครับ
ทนได้เขาทนน้ำร้อนได้เก่งมากเลย
โอ้โหไม่น่าเลย โอ้โหเก่งเก่ง
คุณไตรภพทำไมเก่งๆอย่างนี้
เก่งจริงแล้วนี่นี่เนี่ยแล้วอันนี้ทำไงอ่ะ
ล้างเหมือนกัน
อันนี้
แบบเดียวป่ะ
ล้างเหมือนกัน
ล้างเหมือนกันเอาใส่น้ำร้อนเหมือนกันครับแล้วก็
โอ้แบบเดียวกัน
ล้างเหมือนกัน
ขัดหน้าเขียง อ้าวอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
เก่งมากเลยอ่ะคุณไตรภพอ่ะ
ขัดให้มันทะมัดทะแมงหน่อยครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ธรรมะทำแมงไม่ได้เพราะมันมีไอ้นี่อยู่
ขัดดีๆขัดดีๆอ่
อ๋อไป
มันต้องเอาให้
าเรียบร้อยแล้ว
ยาสีฟัน
ยาสีฟันออกให้หมดก่อน
โอเคคุณผู้ชมครับลองดูนะครับนี่เป็นวิธีการขจัดกลิ่นคาวบน
มาฝั่งนี้ล้างฝั่งนี้
อ๋อ
เขียง
ล้างฝั่งนี้ฝั่งนู้น
นะครับลองเอาไปใช้ดูทั้งสองวิธีนะฮะทั้งสองวิธีแต่เวลาล้างเนี่ยทั้งสองวิธีจะต้องเคลียร์ด้วยน้ำอุ่นนะฮะเคลียร์ด้วยน้ำอุ่นแบบนี้
นี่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 
เอ๊ะ ท่าท่าทางนี่
นี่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 เหมือนแปรงฟันเลยเห็นป่ะเหมือนแปรงฟันเลยแปรงขึ้นและแปรงลงและแปรงให้ทั่วตัวเขียงทำอย่างเงี้ยท่านผู้ชมมันสะอาดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือวิธีการที่บอกนะครับ มามาที่คอกตัวเองได้แล้ว ลองทำกันดู
ครับ
และจะได้เขียงที่สะอาดนะครับ
ครับ
ครับ
แปรงขึ้นและแปรงลง
และแปรงลง
พักสักครู่เดียวครับ ทาโกะเซนเบ้ครับ นี่มันเหมือนฝันผมตอนผมเป็นเด็กๆเลย
เป็นครั้งแรกที่หนูกินแล้วรู้สึกว่า Amazing
ฝรั่งก็จะเรียกกันว่าเป็น octopus rice cracker
อ่าไม่
เป็น Japanese street food
กิน
เมนูนี้ให้สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ครัวคุณต๋อย